โดนแล้วนะ
เป็นพี่น้องและเพื่อนที่ศึกษาดูใจกัน
อ๋อ
แฮชแท็กยาวจังเลย
เออ กัลยาณมิตรคู่เพื่อน
<laughs> เป็นคู่กัลยาณมิตรที่ดีแล้วกัน
หรอ
หรือว่าคู่กันแล้ว
ก็ไม่แคล้วกันหรอก
สาธุ
เออ
เรียกว่าเราเผื่อแผ่ความรักให้กับทุกคนครับผมก็ไม่ ได้บอกแค่เขาคนเดียวบอกก็เพื่อนๆก็บอกเหมือนกันพ่อแม่ก็บอก
อ๋อแต่ไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนเลยไปคอมเมนต์เขา
คอมเมนต์ใหม่ก็คอมเมนต์เหมือนกัน นี่บอกรักดาวิบ่อยจะตาย
หรอ เออ
ไหนเลื่อนดูดิ
ยังไงนะยังไงนะ
<laughs> สองเลยเหรอ <laughs> ครับ
เออ
เป็นไงกับคำอวยพรของเขา
คำอวยพรน่ารักน่ารักครับซึ้งซึ้ง
ซึ้งไหมฮะ คือปกติเขาเป็นแนวโรแมนติกอยู่แล้ว
อันนี้นานๆทีนะนานๆทีจะเป็นอย่างนี้ทีใช่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
ปกติเขาไม่ค่อยหวาน
อ่ะแล้วปกติเขาเป็นยังไงอ่ะ
ๆก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนค่อนข้างจะ นิ่งๆหน่อยกักๆอะไรเงี้ยครับผม
แล้วของขวัญที่เขาส่งไปที่บ้านถูกใจไหม
ก็ถูกใจก็ได้ใช้แล้ว
ได้เป็นไรพี่มิว
เฮ้ยให้ spoil เลยเหรอไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
ไปเลยอยากรู้
ก็เหมือนประมาณว่าคือเขารู้ว่าเราชอบดูพวกหนังซีรีส์ครับเขาก็เลยจัดเซต home theater มาให้
โอ้
ก็ดูเพลินดีเหมือนดูในโรงหนังอะไรเงี้ย
home theater มาติดตั้งที่บ้านเราเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็เหมือนเราก็ช่วยกันเองนี่แหละ
อ๋อ
<laughs> ต่อกันเอง มันก็เป็นห้องเดิมนี่แหละครับผมแต่ก็เอาแบบเอามาต่อกันเอง
เออ
ไม่
<laughs>
มิวติดตั้ง
ผมติดตั้งผมไปนั่งแกะ
อ่ะแล้วพอติดตั้งเสร็จแล้วเขามาดูกับเราไหมมัน surround ไหม
ก็ surround ครับผม
เออ
ชอปเปอร์เฮาเลย <laughs> ได้ลองดูแล้วครับผมก็ดูไปหลายเรื่องแหละเพลิน
ได้ลองอยากได้ลองไปดูอยาก
มีรีวิวอะไรบอกเขาว่าเออดีมากอะไรเงี้ยถูกอกถูกใจยังไงอะไรเงี้ยพี่มิว
ๆแล้วก็บอกส่วนตัวไปเรียบร้อยแล้ว
บอกไปว่า
ว่าชอบชอบชอบ
หมายถึงชอบ
ชอบ เขาหรือชอบ
home theater หรือว่า
home theater
ชอบของขวัญ <laughs>
อ่านี่แหละนี่แหละ
เราได้ดูสัมภาษณ์เขาล่าสุดไหม
ก็แอบได้ดูเหมือนกันครับเหมือนมันก็ได้ส่อง Twitter แล้วแบบแฟนๆก็แบบโพสต์มาให้ดูว่าเนี่ยเป็นตัดมาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับ
เอาแต่ว่าวันนั้นที่เขามาออกงานแล้วให้สัมภาษณ์คือไม่ได้บอกเราก่อนว่าจะพูดนะหรืออะไรอย่างงี้
คือเหมือนเขาก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะมีงานนะแล้วก็ต้องมีสัมภาษณ์อะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้เข้าไปดูยาวๆว่าเป็นยังไงบ้าง
อึ้งไหมอึ้งกับคำสัมภาษณ์ไหม
แต่ก็น่ารักดีนะ
ใช่เพราะเขามีอันหนึงที่เขาว่ากำลังศึกษา
เออ
การศึกษาการอย่างเงี้
พี่มิวรู้สึกไงกับคำนี้คำกำลังศึกษา
ย
ก็เหมาะกับชื่อผมดี
ทำไมอ่ะ
ผมชื่อศุภศิษฏ์ครับผม
อ่าแล้ว
พระตั้งให้แบบว่า <laughs> คงแก่การเรียน มันก็ต้องเรียนรู้ศึกษากันไป ในทุกๆเรื่อง <laughs> โยงไปไหนเนี่ย
จบปริญญาโท
งงมากแกดแพดเอาซะงงเลย
เออถ้าเขาบอกว่ากำลังศึกษากันอยู่แล้วถ้าถามว่าเรากับมิว
เออกับ
กับพี่ตุล
มิวกับตุลยังไง
เออยังไง
ก็ตามที่เขาบอกแหละก็ศึกษากันไปเรื่อยๆไม่ว่าในฐานะอะไรก็ตามอะไรครับผม
นี่
เริ่มตะกุกตะกักแล้ว
แต่พอเห็นเขาให้สัมภาษณ์เราโล่งไปพี่มิวว่ามัน
<laughs> โล่งเหรอ
หมายความว่ามันก็เหมือนแบบอ่ะก็ต่างฝ่ายต่างได้ออกมาพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็สบายใจแล้วกันครับก็โล่งๆแหละก็สบายใจครับผมที่ก็เหมือนเขาก็พูดในมุมเขาเราก็พูดในมุมเราแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไปในทิศทางเดียวกันเลย
แต่หลายคนมองว่ามันเหนือความคาดหมายเพราะปกติตุลไม่ค่อยพูดและแสดงออก
อืม
อ๋อใช่ไหมผมก็เหนือความคาดหมายเหมือนกัน
จริงเหรอ
<laughs> เซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับผม
เออ
ไม่ได้ดูเลยค่ะมาตามดูทีหลังเขาเนี่ยแหละเป็นคนบอกให้ตามดู
เออ
<laughs> เนี่ยว่าสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ยิ้มมายิ้มมาเรายิ้มมา
บิดไหมนั่งดูไปแล้วบิดเขินเออ
เราต้อง <laughs> ก็น่ารักดีครับน่ารักดี
เออ
จะมีโอกาสร่วมงานกันไหมคะแบบว่าออกงาน
เออออกงานคู่กันพี่มิว
ก็
อืม
ก็มีโอกาสครับผมก็มีหลายๆแบบหลายๆงานติดต่อมาเหมือนกันแต่ก็อยู่ในช่วงคุยอยู่ว่าเอ๊ะเราควรจะรับหรือไม่รับอะไรยังไงดีเรื่องคิวด้วยครับ
อ่ะ
จริงๆมันมองภาพออกไหมว่าจะ
ต้องดูรูปแบบงานด้วยว่าเป็นงานแบบไหนหรือว่าอะไรยังไง
ก็เอาจริงถ้าเป็นงานที่เหมือนเหมาะสมกับเราแล้วกันก็รู้สึกว่าก็เหมาะที่จะรับ
เออ
จริงๆเขินไหมขนาดเราออกคนเดียวเรายังเขินเลยถ้าออกคู่เขาเราไม่เขินกว่านี้หรอ
นั่นไง
ไม่เป็นมันก็เป็นเพื่อนกันไม่เห็นต้องเขินเลย
เออ
ผมมาชอบความ positive ของเขาครับ
อ่า
ชอบความแบบเหมือนอยู่ด้วยแล้วเหมือน energy ดี
อืม
เวลาไปไหนอยากไปเที่ยวด้วยกันก็สนุกมากๆเลย
ที่เราเขาเหมือนเป็นคนคิดบวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่มิว
ใช่คือเขาเป็นคนที่เหมือนแสดงออกแล้วก็ความคิดต่างๆด้วยเนี่ยมันจะเป็นแนวบวกหมดเลย
เออ
เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้เหมือนมีพลังบวกจากเขามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
พลังบวก เราก็เลยตกหลุมรักเขาไปเลย
อุ้ยว้า
รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอยู่ด้วยแล้วมีความสุข
อ่า คุยกันทำไมเนี่ยกำลังเคลิ้มเลย
<laughs>
เหมือนเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะ
ครับผม
เออ
อ่ะ
ก็ในทุกๆเรื่องเลย
อีกอย่างหนึ่งหลายคนก็โฟกัสรูปที่เขาอวยพรเขาถามว่าคู่เพื่อนคู่นี้ไม่มีเสื้อใส่กันเลยเหรอ
อ่า
ไม่เป็น <laughs>
ทำไมเน้นถ่ายเปลือย
อุ๊ย
ไม่เปลือย
ไม่
เขาไปทะเล
ไม่ใช่เปลือยข้างบนเปลือยข้างบน
มัน มันอยู่ทะเล
อ่าเหมาะสมเหมาะสม
ก็เป็นชุดที่เหมาะกับชายหาดครับผม
ไปทะเลก็ต้องแต่งแบบ summer หน่อย
ใช่ summer ก็ใส่กางเกงขาสั้น
แสดงว่าซัมเมอร์นี้ก็ไปด้วยกันแน่นอน
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเหมือนช่วงเดือนหน้าก็จะมีบินหลายประเทศเหมือนกันครับผม
แสดงว่าภาพเดทจริงๆเราก็มีคู่กันมาตลอดแต่ว่าแบบทยอยลงยังมีสต็อกอยู่ไหมพี่มิว
ก็มีเยอะเหมือนกันแต่ถ้าลงบ้างไม่ลงบ้างอะไรเงี้ยครับ
เก็บไว้ดูกันเองบ้าง
เก็บไว้ดูบ้าง <laughs> อะไรนะครับ
ต้องส่งให้เขาดูไหมว่ารูปนี้
สกรีน
ลงได้ไม่ได้
คือก็พยายามครับบางทีเขาก็ชอบบอกว่าเนี่ยไม่ยอมส่งมาให้ดูเลยเวลาลงรูปอะไรเงี้ย
เออแต่พอลงทีมันก็รอดทั้งคู่นะหมายถึงว่าซิกแพคมันก็ได้ทั้งคู่นะ
ขอบคุณครับผม
มันก็เหมาะสมกันอยู่
เรามีแอปพลิเคชันช่วยครับ
ใช้แอปด้วยเหรอพี่มิวใช้แอปเหรอ
<laughs> ก็ต้องบ้างนิดนึง
มันห่วงในกันและกันบ้างไหมแบบเออมันโชว์เยอะไปแล้วนะอะไรเงี้ย
อ๋อเอาจริงๆก็ไม่ค่อยครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนเรื่องร่างกายก็เป็นสิทธิของแต่ละคนแล้วกันก็แล้วแต่เลย
เออ เออ
นะ
เกิดไปกินข้าว
วันเกิดไปกินข้าวนี่ยังไง
วันเกิดวัน
แหล่งข่าวเขาก็ซิปมาเลยว่าเออวันเกิดไปกินข้าวด้วยกัน
ก็มีไปกินก่อนครับผมเพราะว่าวันเกิดเนี่ยไปมิลาน fashion week ก็เลยไม่ได้อยู่ที่ไทยวันเกิดครับ
มีของขวัญให้แล้วเนาะ
ใช่เรียบร้อยแล้ว
เออมีอวยพรยังไง
ไม่พอเนาะ
อวยพรก็คือที่เขาโพสต์เลยหรือว่า
ที่โพสต์แหละก็ส่วนใหญ่ก็จะเรื่องแบบเรื่องงานเรื่องความสำเร็จอะไรพวกนี้ครับ
เออ มีความเป็นห่วงอะไรกันบ้างไหมระหว่างกันพี่มิวที่แบบว่าตั้งแต่ รู้จักกันอะไรเงี้ยเป็นห่วงอะไรเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรยังไงบ้าง
ก็ อ่ะเขาก็อย่างของเขาก็เริ่ม ขึ้น30แล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกัน
อืม เออ
ก็อยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยบางทีหมอนัดบางทีเขาก็แบบทำงานหนักเกินแล้วไม่ค่อยไปหาหมอ
เออ มีปรึกษากันบ้างไหมเพราะเห็นเหมือนตุลก็จะทำธุรกิจทำอะไรใดๆ
ใช่ครับก็คุยกันทุกเรื่องเลยครับผมว่าแบบต้องยังไงบ้าง <laughs> ใครพูด <laughs> ก็แบบ
อ่ะสายเอฟเฟกต์
ทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับเอาเพราะอย่างผมก็จบทางวิศวะมาเหมือนกันก็เลยแบบเรื่องธุรกิจก็เลยแบบให้คำปรึกษาเขาได้
เออก็เป็น partner ในชีวิตจริงแล้วก็ partner คำปรึกษา
ใช่ เรื่องการทำงานเออ
อ่า
แต่แปลกนะพอกลับมาอยู่ไทยเราบินตลอดเลยเนอะ
เออ
<laughs> เออแปลกเหมือนกัน
เพราะหลังๆนี่คืองาน
ใช่ส่วนไปงานต่างประเทศเยอะครับทั้งเดี๋ยวช่วงมีนาเมษาก็ไปต่างประเทศเยอะเหมือนกันครับ
ไปต่างประเทศเยอะ
แต่ก็ไปด้วยกันไหมเขาตามไปด้วยไหม
มีก็ไปคนเดียวได้แหละไปทำงาน
อ๋อเหรอ เออคิดถึงไหมฮะ
ก็ เราก็มีวิดีโอคอลไง
อ่า
เออ
ก็หายคิดถึง เออ
<laughs> ถ้าเน็ตไม่ได้ก็เท็กซ์
ต่อ Wi-Fi
ต่อ Wi-Fi โรงแรมแล้วกัน
นี่แหละคนจริง
มันไม่ได้พูดเรื่องงานเลยเนี่ย
รักระยะไกลไม่มีผลเนอะพี่
สุดท้าย
<laughs> เออเรา
มิวเนาะ
แล้วคือ
วิดีโอคอล
สุดท้ายแล้วมิวศุภศิษฏ์ไม่ตายใหม่
เอา
ไม่เคยตายใหม่ไม่เคยตายใหม่ไปเรื่อยๆ
เออนี่แหละ
<laughs> พอแล้วคือ
สุดท้าย
ผลงาน
อยากยินจากปากพี่มิวอ่ะ
ไปได้เรื่อยนี่ความหมายดีไหมเนี่ยว่า
ผลงาน
รักรักนะครับพูดยังไงฮะ
รักนะครับ
นี่แหละได้ไฮไลท์แล้ว
<laughs>
รักใคร
รักใคร
รักทุกคนเลยครับ
เออ
ผลงานผลงานผลงาน
ฝากผลงานตอนนี้มี on air ครับผมมนต์รักลูกทุ่ง
ละครเราทุ่มเป็นไงบ้างลูก
ครับผมก็มาถึงครึ่งเรื่องแล้ว
อ่ะ
ก็แฟนๆก็ให้การตอบรับดีมากเลยครับผมก็ฝากติดตามอีกครึ่งเรื่องครึ่งหลังที่เหลือด้วยฝากติดตามด้วยครับแล้วตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่
จ้ะ
ก็ฝากติดตามด้วยครับผม
อ่า